สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาติดตามเรื่องราวของน้องเก๋ครับ ซึ่งเป็นอดีตพนักงาน แต่กลับไปอยู่บ้าน เป็นการปลูกพืชมือใหม่ครับพี่น้อง ในการปลูกพืชหลังนา นั่นก็คือปลูกยาสูบครับ โดยการใช้สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ และก็น้ำหมักของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม ซึ่งน้องเก๋ได้ร้อยเรียงเรื่องราวไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าการปลูกครั้งนี้สิเป็นจั่งใด เชิญพี่น้องติดตามและรับชมครับผม
ต่อจากเมื่อเช้านี้นะคะ ทีแรกกะว่าจะลงให้ดูตอนเที่ยง แต่ทีนี้ติดธุระนิดหน่อยค่ะ ก็เลยมาลงตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 31 องศานะคะ ดูกันค่ะ ไม่เหี่ยว ไม่ลด ไม่เลิก ยังสดยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เมื่อเช้าเป็นยังไงก็ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมค่ะ ใบตั้งสู้แดดมากเลยค่ะ แวะมาดูที่สวนกันได้นะคะ สีของเขาจะออกเขียว เขียวไม่เขียวเข้มนะคะ เขียวอ่อน อ่อนๆ พอตกตอนเย็นมาก็ใบเขาก็จะหุบลงค่ะ ดูยอด ดูความหนาความแข็งแรงของใบค่ะ ไม่พูดเยอะนะคะ ภาพบรรยายเลยค่ะ ภูกระดึง วันนี้มองไม่เห็นช้างค่ะ บางวันก็จะมีช้างอยู่สองตัว มาดูรุ่นที่หนึ่งกันค่ะ นี่รุ่นที่หนึ่ง รุ่นแรกรุ่นบุกเบิก <laughs> รุ่นทดลองใช้ น้ำหมัก ปุ๋ยน้ำหมักหลักหมื่นกับ ปุ๋ยปรับปรุงดินนะคะ ของอาจารย์พจน์ ดูความหนาค่ะ ดูความหนาความใหญ่ ความสูง ต้นจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ แต่ ใบจะ หนาแล้วก็ ต้นอวบ มีความแข็งแรงดีค่ะ สู้แดด เดี๋ยวตอนเที่ยงๆจะลงให้ดูอีกรอบนะคะว่าต้นยาสูบเรา พอเจอแดด จัดๆแล้วจะมีลักษณะยังไง อันนี้คุณนายยังไม่ตื่นค่ะ คุณนายยังนอนอยู่เลย <laughs> แดดจะส่องตาแล้วคุณนายก็ยังนอนสลบสไลอยู่เลยค่ะ เหมือนกับว่าใบมันหนัก ทั้งน้ำค้าง ทั้งความหนาของ ใบ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ แต่พอโดนแดด แดดส่อง พอนี่แล้วก็ต้นก็จะตั้งขึ้นมา ใบก็จะ เปิดรับแสง อันนี้อายุประมาณ1 เดือน กับ 13 วันค่ะ นี่รุ่นแรก 1 เดือนกับ 13 วัน ต้นก็ ยังจะยืดขึ้นมาได้อีกนะคะ แล้วก็ส่วนใบส่วนยอดก็ ยังจะขยายเพิ่มขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆค่ะ นี่ยังไม่ตอนยอดเนาะ ยังจะไม่ ไม่เด็ดยอด ยังไม่เด็ดยอดทิ้งนะคะ ตอนนี้ รอให้โตอีกหน่อย ดูยอดของเขาค่ะ ยังสามารถไปได้อีกนะคะ ยอดยังหนายังอวบ ยังสามารถยืดขึ้นไปได้อีก ใบก็ยังจะขยายเพิ่มได้อีกนะคะ อันนี้เพิ่งฉีดน้ำหมักไปเมื่อ 2 วันที่แล้วค่ะ มีหนอนหรือเปล่าเอ่ย หนอนอย่างชอบเลยค่ะเนี่ย ต้นนี้สวยมากเลยอลังการ ดูยอดของเขาค่ะ ยอดของเขาจะ ยอดจะอวบอิ่มมาก ยอดหนายอดดูเต็มอวบมากเลยค่ะ ใบนี้หนาค่ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงจะมาลงให้ดูอีกรอบนะคะว่าต้นยาสูบเราถ้าเจอแดดจัดๆแล้วจะมีลักษณะยังไง จะอยู่ลักษณะอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเหี่ยวใบตก หรืออาการของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนเที่ยงมาดูกันนะคะ นี่คือรุ่นที่ 2 นะคะ นี่รุ่นที่ 2 อายุก็ 1 เดือนกับอีก 3 วัน 4 วันค่ะ อันนี้จะเข้ารุ่นที่ 3 ค่ะ รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 นู่นเลยรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ 4 สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 13 มกราคมนะคะ มานับใบยาสูบกันนะคะว่าต้นหนึ่งมันจะมีกี่ใบ เราได้กี่ใบกัน สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สองใบสีเหลืองข้างล่างนี่ไม่นับนะคะ มาดูต้นนี้กัน นับจากข้างล่างเลย ใบนี้เป็นใบแรก จะไม่นับนะคะ ใบนี้ก็ใบที่สองจะไม่นับ เริ่มจากใบที่สามเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบนี้ใบที่หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ใบค่ะ สองใบข้างล่างไม่นับนะคะ สีเหลืองสองใบนี้ไม่นับ ต้นนี้ 13 ใบค่ะ ต้นนี้ 11 ต้นนี้ ข้างหน้านี้โดนน้ำเยอะไปหน่อย <laughs> นี่กำลังจะบานใบยอดค่ะ กำลังบานใบยอดนะคะ เด็ดยอดกันแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ยา อันนี้ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยเลยนะคะเนี่ย ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำหมักเลย